สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะในคาบเรียนวิชาคณิตศาสตร์สำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะเป็นเรื่องการหาค่าประมาณเป็นทศนิยม2ตำแหน่ง แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหาใหม่เดี๋ยวเราไปทบทวนความรู้เดิมนะคะซึ่งจะใช้ความรู้เดิมเนี่ยเข้าสู่เนื้อหาใหม่นะคะ ไปดูครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องการหาค่าประมาณของทศนิยมเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งคะนักเรียน เป็นทศนิยม1ตำแหน่งโดยไม่ใช้เส้นจำนวนมาช่วยนะคะถ้าไม่ใช้เส้นจำนวนมาช่วยนักเรียนก็จะต้องพิจารณา ทศนิยมโจทย์ที่ให้มาใช่ไหมคะแล้วเราก็มาดูว่า โจทย์ที่ให้มาเนี่ยอยู่ระหว่างทศนิยม1ตำแหน่งใดเพราะเราต้องการคำตอบเป็นทศนิยม1ตำแหน่งถูกต้องไหม เสร็จแล้ว พอได้ทศนิยม1ตำแหน่งมา2จำนวนแล้วเราก็มาพิจารณาที่หลักส่วนร้อยของโจทย์ ถ้าหลักส่วนร้อยของโจทย์เป็น0 1 2 3 4ให้คำตอบเป็น ทศนิยม1ตำแหน่งที่มีค่าน้อยกว่า แต่ถ้าโจทย์ ในหลักส่วนร้อยในโจทย์เป็น5 6 7 8 9ให้เราประมาณเป็นทศนิยม1ตำแหน่งที่มากกว่า พูดอย่างนี้อาจจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวเราไปดูงานครั้งที่แล้วที่คุณครูสั่งนะคะแล้วเดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันนะคะ จากโจทย์ข้อนี้นะคะ เขาบอกว่าหาค่าประมาณเป็นทศนิยม1ตำแหน่งวิธีคิด ขีดเส้นกี่เส้นคะ2เส้น เราก็เขียนว่า 12.34 โจทย์ใช่ไหมคะ อยู่ระหว่าง อยู่ระหว่างโจทย์ต้องการอะไรต้องการทศนิยม1ตำแหน่งใช่ไหมคะดังนั้นเราก็มาดูทศนิยม1ตำแหน่งอยู่ตรงนี้เขาต้องการ1ตำแหน่งใช่ไหมคะเราก็ตัดตัวนี้ทิ้งถูกต้องไหมคะก็จะเหลือเอาข้างหน้ามาเขียนให้หมดเป็น นี่ คำตอบตัวนี้ที่เราจะเลือกก็คือทศนิยม1ตำแหน่งที่น้อยกว่า กับทศนิยม1ตำแหน่งที่มากกว่าให้เราบวก1ในตำแหน่งที่ เราต้องการทศนิยม1ตำแหน่งก็เลยบวก1เข้าไปในหลักส่วนอะไรคะหลักส่วน10นะคะจริงๆการคิดแบบนี้เป็นการคิดลัดนะคะแต่เขียนไม่ถูกต้องนะอันนี้เป็นการคิดแบบลัด แต่เขียนเนี่ยจะผิดนะคะเพราะ1อันนี้คือหลักหน่วยจะต้องมาบวกตรงนี้ นะอันนี้คือคิดลัดจริงๆแล้วมันต้องบวก 0.1 นะ แต่เดี๋ยวนักเรียนงงคุณครูก็แต่เดี๋ยวมันจะช้าไปคุณครูก็เลยคิดลัดเลยคือให้เราบวก1ในตำแหน่งที่โจทย์ต้องการเราก็3บวกอีก1เป็น4ข้างหน้าลอกมาเหมือนเดิมเพราะมันไม่มีทศถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นทศนิยม1ตำแหน่งที่มากกว่าก็คือ 12.4 นี่คือทศนิยม1ตำแหน่งที่น้อยกว่าและทศนิยม1ตำแหน่งที่มากกว่าโจทย์เราอยู่ระหว่างทศนิยม1ตำแหน่ง2ตัวนี้ เสร็จแล้วเรามาดูอะไรคะ ดูอะไรคะ หลักอะไรคะ หลักส่วน ส่วนอะไรเอ่ยเอาตอบพร้อมกัน เราจะต้องดูเลขโดดที่หลักส่วน ส่วนร้อยใช่ไหมคะเราก็บอกว่าเลขโดด ในหลักส่วนร้อยนะคะ เป็นเท่าไหร่เป็นเลขอะไรคะ เป็นเลข หลักส่วนร้อยอยู่ไหนนี่ค่ะอันนี้คือหลักส่วน10หลักส่วนร้อยอยู่นี่เลขโดดในหลักส่วนร้อยเป็นเลข4ดังนั้นจากเมื่อกี้ที่เราสรุปมา ถ้าเลขโดดในหลักส่วนร้อยเป็นเลข4ดังนั้น 12.34 มีค่าใกล้เคียงหรือค่าประมาณเป็นทศนิยม1ตำแหน่งที่น้อยกว่านั่นก็คือ 12.3 ตอบค่ะ 12.3 ข้อนี้เสร็จแล้วค่ะนักเรียนยากไหม ไม่ยากเนาะ ตรงนี้คุณครูจะขอย่อก่อนนะคะเพราะว่าอะไร เพราะว่าเดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งเขียนไม่พอข้อ2ข้อแรกไม่ยากเนาะข้อ2ก็ไม่ได้ยากเลยวิธีคิด ขีดเส้น2เส้นใช่ไหมคะนักเรียน ลอกโจทย์มาค่ะ 8.951 เขียน step เดิมเลยค่ะคำพูดเขียนเหมือนเดิมนะคะ อยู่ระหว่าง โจทย์ต้องการอะไรเราก็ขึ้นไปดู อยู่ระหว่างทศนิยม1ตำแหน่งได้อะ1ตำแหน่งถึงแค่ตรงเนี้ยข้างหลังตัดทิ้งข้างหน้าลอกมาเหมือนเดิมเราจะได้ทศนิยม1ตำแหน่งที่น้อยกว่าถูกต้องไหมคะ กับทศนิยม1ตำแหน่งที่มากกว่าเราก็บวก1เข้าไปใน หลักที่เราต้องการเราต้องการ1ทศนิยม1ตำแหน่งเนาะทศนิยม1ตำแหน่งตรงนี้ให้บวก1เพิ่มเข้าไปในหลักอะไรคะหลักนี้เรียกว่าหลักส่วน10 9บวก1เป็น10ใส่0เมื่อ ข้อเมื่อกี้ข้อนี้ไม่มีทศเนาะข้างหน้าก็เลยเหมือนเดิมแต่ข้อนี้9บวก1มันเป็น10ใส่0ทด1จุดดึงลงมาเฉยๆ8บวก1เป็น9ก็เลยได้ 9.0 นักเรียนจะต้องเขียน 9.0 นะคะมันถึงจะเป็นทศนิยม1ตำแหน่ง ถามว่า9กับ 9.0 มีค่าเท่ากันไหมมีค่าเท่ากันแต่โจทย์เขาต้องการทศนิยม1ตำแหน่งดังนั้นนักเรียนจะต้องเขียนแบบนี้เขียนอย่างนี้ไม่ได้อันนี้เป็นจำนวนเต็มหน่วยไม่ใช่ทศนิยม1ตำแหน่งนะคะ ค่าเท่ากันแต่ความหมายโจทย์ต้องการอะไรให้ตอบอันนั้นเหมือนที่ครูถามนักเรียนว่า นักเรียนกินข้าวหรือยังนักเรียนบอกว่าอิ่มแล้วอันนี้คือการตอบตรงคำถามไหมคะไม่ตรงคำถามเนาะครูถามว่ากินข้าวหรือยังแต่มันเป็นการพูดถึงการรับประทานอาหารเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นถามอะไรให้ตอบให้ตรงคำถามเนาะ ถัดมาบรรทัดที่2ก็ step เดิมเลยค่ะ เราก็ต้องมาดูเลขโดดใช่ไหมคะ เลขโดดในหลัก ส่วนอะไรเราต้องดูหลักส่วนอะไร หลักส่วนร้อยก็คือหลักที่อยู่หลังทศนิยม1ตำแหน่งนั่นเอง เลขโดดในหลักส่วนร้อยเป็นเลขอะไรคะนักเรียนหลักส่วนร้อยอยู่ไหนอันนี้คือหลักส่วนร้อยอันนี้คือหลักส่วน10อันนี้คือหลักส่วนพันเราจะดูหลักไหนดูเฉพาะที่หลักส่วนร้อยเลขอื่นช่างหัวมันนะคะดูนี่หลักส่วนร้อยเป็นเลข5ถ้าเป็นเลข5ดังนั้น ลอกมาเลยแล้วก็เขียนโจทย์ 8.951 มีค่าประมาณหรือ เป็น สามารถประมาณเป็นทศนิยม1ตำแหน่งได้อะไรคะได้เป็นทศนิยม1ตำแหน่งที่มากกว่าเพราะเลขโดดในหลักส่วนร้อยเป็นเลข5นะคะ ก็ตอบ 9.0 ตอบ 9.0 ขีดเส้น2เส้นค่ะนักเรียนเสร็จแล้ว ข้อนี้เดี๋ยวคุณครูจะย่อให้มันเท่ากันนะคะ การบ้านไม่ได้ยากเลยนะคะการเขียน step เดียวกันเลยแต่ว่า ตัวเลขก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามโจทย์นั้นๆเนาะอย่างการหาค่าประมาณเป็นทศนิยม2ตำแหน่งก็เช่นเดียวกันค่ะเขียนก็ step คล้ายๆกันแต่ตัวเลขก็จะเปลี่ยนไปตามที่โจทย์เขาต้องการเนาะเมื่อกี้เป็น1ตำแหน่งแต่ตอนนี้ต้องการหาค่าประมาณเป็นทศนิยม2ตำแหน่งใช่ไหมคะสังเกตเมื่อกี้ต้องการ1ตำแหน่งเราจะต้องดูเลขโดดหลังอะไรคะ หลังหลักที่เราต้องการอันนี้2ตำแหน่ง2ตำแหน่งอยู่ตรงนี้ดังนั้นเราจะพิจารณาเลขโดดในหลัก ส่วนพัน มาดูวิธีคิดกันเลยนะคะ คุณครูจะไม่ได้ยก ตัวอย่างเส้นจำนวนมาให้แล้วนะจะเป็นการเขียนวิธีคิดเลยนะ วิธีคิด step เดิมๆเลยนะคะนั่นก็คือการลอกโจทย์ค่ะ 1.261 อยู่ระหว่าง ทศนิยม2ตำแหน่ง ใด การหาทศนิยมตำแหน่งแรกคือตำแหน่งที่น้อยกว่านะคะเราก็ต้องดูทศนิยม1ตำแหน่ง2ตำแหน่ง ตัดข้างหลังทิ้งเอาแค่ข้างหน้า ก็จะได้ 1.26 มาใช่ไหมคะนี่คือการหาตำแหน่งที่น้อยกว่าโจทย์ต้องการอะไรเอาแค่นั้นนะคะเสร็จแล้วเราบวก1เข้าในตำแหน่งที่โจทย์ต้องการเขาต้องการ2ตำแหน่ง เราบวก1เข้าตำแหน่งนี้ ตำแหน่งที่2เขาต้องการ2ตำแหน่งเนาะบวก1เข้าไปก็จะได้6บวก1เป็น7ไม่มีการทดก็ลอกลงมาเฉยๆก็จะได้ 1.27 กับ 1.27 เลขโดดเราจะต้องดูเลขโดดในหลักไหนคะ เลขโดด ใน หลัก ส่วนเมื่อกี้เราพูดไปแล้วเนาะส่วนอะไร หลักส่วนหลังหลักที่เราต้องการเราต้องการ2ตำแหน่งเพราะฉะนั้นเราจะต้องดูหลักที่เราตัดทิ้งนะคะหลังหลักที่เราต้องการก็คือหลักส่วนพัน เป็น เลขโดดในหลักส่วนพันอันนี้คือหลักส่วนอะไรคะหลักส่วน10ส่วนร้อยแล้วก็ส่วนพันส่วนพันเป็นเลข1ค่ะ ดังนั้น 1.261 จึงสามารถประมาณค่าเป็นทศนิยม2ตำแหน่งได้ 1.26 เพราะเลขโดด1นะคะ ก็เลยสามารถประมาณค่าเป็นทศนิยม1ทศนิยม2ตำแหน่งที่น้อยกว่านั่นเองนะคะ ตอบค่ะ ตอบ 1.26 ขีดเส้น2เส้นค่ะ เสร็จแล้วตัวอย่างข้อที่1ยากไหมคะนักเรียนไม่ยากเนาะการเขียนสเต็ปเดิมๆอยู่ที่ว่าคำตอบจะเป็นกี่ตำแหน่ง1ตำแหน่งหรือ2ตำแหน่งเนาะโจทย์ข้อนี้ต้องการ2ตำแหน่งเราก็เขียน วิธีคิด ขีดเส้น2เส้นค่ะให้สวยงามนะคะแล้วก็ลอกโจทย์มา 2.157 อยู่ระหว่างอะไรโจทย์ต้องการทศนิยม2ตำแหน่งดังนั้นเราต้องการ1ตำแหน่ง2ตำแหน่งตัดข้างหลังทิ้งข้างหลังคือสิ่งที่เราจะดูแต่เก็บไว้ก่อนนะคะ ก็จะได้ ทศนิยม2ตำแหน่งที่น้อยกว่ามากับ จะหามากกว่าก็บวกอะไรคะบวก1เข้าไปในตำแหน่งที่ทศนิยมตำแหน่งที่2บวก1เข้าไปตรงนี้ ก็จะได้5บวก1เป็น6ไม่มีตัวทดก็ดึงออกมาเฉยๆจุดทศนิยมก็ต้องดึงมาด้วยก็จะได้เป็น 2.16 ได้มาละได้ตรงนี้มาก็ได้คำตอบเกือบครึ่งทางแล้วนะคะ เลขโดดดูเลขโดดในหลักไหนคะ เลขโดดในหลัก ส่วนพัน จำได้นะคะหลักส่วนพันเป็นอะไรคะเป็นเลขอะไร หลักส่วนพันอยู่ไหนหลักส่วนพันหรือตำแหน่งที่3ทศนิยมตำแหน่งที่3ก็คือ7หรือหลักส่วนพันมีเลขโดดเป็น7นะคะ ดังนั้น ถ้าเลขโดดเป็น7นะคะเราจะประมาณค่าเป็นทศนิยม2ตำแหน่งที่มากกว่านั่นก็คือ 2.16 ต่อ 2.16 ทันไหมคะนักเรียนเข้าใจกันไหมเข้าใจเนาะ ข้อนี้ตอบ 2.16 เป็นทศนิยม2ตำแหน่งนะคะ ถัดไป ข้อ ตัวอย่างข้อถัดไปนะคะ เขียนเหมือนเดิมเลยค่ะวิธีคิด วิธีคิดขีดเส้นกี่เส้นคะ2เส้น ก็ลอกโจทย์เหมือนเดิมนะคะ 7.003 อยู่ระหว่าง ทศนิยม2ตำแหน่งใด อยู่ระหว่างเราก็มาดู2ตำแหน่งถึงแค่ตรงนี้เอาเฉพาะข้างหน้าข้างหลังเก็บไว้ก่อนนะคะก็จะได้ 7.00 กับ บวกอีก1ในทศนิยมตำแหน่งที่2หรือบวกเข้าไปในหลักส่วนร้อยก็จะได้1บวก0เป็น1ข้างหน้าไม่มีทศดึงลงมาเฉยๆก็คือ 7.01 นะคะ 7.01 เลขโดด ในหลัก ส่วนพัน เป็นเลขอะไรคะ หลักส่วนพันอยู่ตรงไหนนี่หลักส่วนพันอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เลขโดดในหลักส่วนพันเป็นเลข3ดังนั้น 7.003 จึงสามารถประมาณค่าได้เป็นทศนิยม2ตำแหน่งก็คือ 7.00 เพราะว่าเลขโดดเป็นเลข3จึงประมาณค่าเป็นทศนิยม2ตำแหน่งที่น้อยกว่าต่อ 7.00 ต้องตอบ 7.00 นะคะตอบ 7 ได้ไหมตอบ 7 ไม่ได้นะคะเพราะโจทย์เขาต้องการทศนิยม2ตำแหน่งค่าเท่ากันแต่ว่าโจทย์ต้องการอะไรให้ตอบอันนั้นนะ มาดูสรุปกันนะคะสรุปแล้วว่าการหาค่าประมาณเป็นทศนิยม2ตำแหน่งนะคะให้เราหา ว่าโจทย์เนี่ยอยู่ระหว่างทศนิยม2ตำแหน่งใดพอหาได้แล้วเราก็มาพิจารณาเลขโดดหรือดูเลขโดดนั่นเองดูเลขโดดในหลักไหนในหลักส่วนพันถ้าเลขโดดในหลักส่วนพันเป็น0 1 2 3 4ให้ประมาณเป็นทศนิยม2ตำแหน่งที่น้อยกว่าถ้าเลขโดดในหลักส่วนพันเป็น5 6 7 8 9ให้ประมาณเป็นทศนิยม2ตำแหน่งที่มากกว่านั่นเองคุณครูจะพูดทุกครั้งเลยนะคะทุกตัวอย่างเลยถ้านักเรียนสังเกต เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องฟังให้เข้าใจ แล้วก็ฝึกเขียนให้คล่องนะคะเพราะว่าการเขียนก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะคะเช่นเดียวกันกับการคิดก็จะต่างกันแค่นิดนึงนะคะแพทเทิร์นลักษณะก็คล้ายๆกันหมดเลยนะคะถ้านักเรียน จับสังเกตแล้วก็ฟังให้เข้าใจเนี่ยนักเรียนก็จะไม่ต้องใช้การจำเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูการบ้านสำหรับวันนี้กันเลยค่ะสำหรับงานในวันนี้นะคะมีทั้งหมด3ข้อนะคะเขียนวิธีคิดนะคะเหมือนกับตัวอย่างนะคะไม่ได้ยากนะคะคุณครูเชื่อว่านักเรียนเนี่ยต้องทำได้แน่นอนเลยค่ะไม่เกินความสามารถของพวกเราทุกคนแน่ๆโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะเด็กๆบ๊ายบายค่ะ